ทำลายไอ้
นี่เทนเดอร์ครับเทนเดอร์เทนเดอร์นี่คือเทนเดอร์ครับ
ฟางอะไรนะจ้ะแล้วมันจะปรับ
เทนเดอร์ลุงก้อนถือหน่อย
เดี๋ยวหน่อย
ถือหน่อย
ครับ เทนเดอร์เทนเดอร์ครับ
เทนเดอร์ลุงก้อน
เด้อ
นี่นะเทนเดอร์ขวดเนี้ย มัน1 ลิตรผสมน้ำได้100 ลิตรต่อ2 ไร่2 งานจ้ะ แล้วลุงก็ลองดูพอหน้ามันขึ้นอะไรขึ้นเงี้ย
ลองดูมันดีขึ้นที่ลูกก็ทำชาติไปนี่ลอง
จ้ะ
นี่สวนเลยนี่ไง
เดี๋ยวลุงจะเห็นผลถ้าใช้ตัวเนี้ยของเขาดีจริงๆ
อ่า อ่า อ่า
ลุงไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องผิดหวังเพราะว่ามันลดต้นทุน จากที่เราปุ๋ยยูเรียมันลูกละ1,000 กว่าแล้วนะลุงตอนเนี้ย
โอ้แพงอยู่นะลูกก็ 1,100
จ้ะข้าวโตข้าวอะไรอย่างเงี้ยลุงหนูก็จะมาติดตามดูลุงเรื่อยๆเนี่ยลุงไม่ได้ไปใช้ยาตัวไหน
ไอ้
จ้ะลุงใช้ตัวนี้แหละจ้ะ แต่อันนี้เนี่ย ถ้าอย่างสมมติว่าลุงทำลุงเห็นผลนะลุงมาใช้ตัวเนี้ยมัดขอฟางมันมีข้าวใส่กบอะไรสักอย่างนะจ้ะ
เออ
เขาทำกันมาแล้วได้ผลตามกรุงเทพตามอะไรเงี้ยจ้ะจ้ะแถวลาดกระบังจ้ะลาดกระบังปทุมอะไรเงี้ย นะ แต่ไอ้กบไอ้ข้าวดีข้าวเด้งไม่มี
ไม่มี
อันไม่เป็นไรพอดีย่อยสลายพวกไอ้ฟางนี่แหละลุง
พุ่มพวงก็มีส่วนน้อย
พุ่มพวงอะไรเงี้ยได้หมดเดี๋ยวมันจะเปื่อยแล้วดินมันก็จะดีด้วยนะมันปรับสภาพดินนะลุ
ได้อะไรก็ติดอะไรดีแล้วนะ
งลองใช้ดู เพราะมันลดต้นทุน ยา
ดูส่วนผสม
ที่เราไปซื้อมาเนี่ย
เดี๋ยวดูส่วนผสมลุง
อันนี้ก็เท่ากับ20กระบวยหนึ่งนี่เนี่ย
เดี๋ยว
ใส่กระบวยงา
100 ซีซี เพราะว่าใส่กระบวยแต่ถ้าใส่ถัง ใหญ่ปั่นเลยมัน
100 ลิตรไหนนั่นน่ะ100 ซีซี
นั่นแหละหนูนั่นแหละหนูนั่นแหละ
เออ
ครับ
น่ะน้ำมันจะไอ้นี่เลยเนาะลุงเนาะ
200 ซีซี
จ้า
น้ำมันเป็น แล้วมันจะไม่เหม็นนะลุงยาพวกตัวอื่นน่ะมันจะเหม็นมันเป็นยาพวกมีสารพิษใช่ไหมมันบั่นทอนร่างกายเราแต่นี่เหม็นไหมลุงไม่เหม็นนะ
อ่าเหม็นเอง ไม่เหม็นเนี่ย
ไม่เหม็นนะเนี่ยยาตัวนี้ไม่เหม็น
ถ้าปีที่สามที่สี่เนี่ยก็ไม่มีน้ำอย่างเงี้ย
อืมครับครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ อันนี้ของลุงน้ำดีเนี่ย
แรงแย่ น้ำหางเข้ามาได้เดี๋ยวก็แห้งแล้วแล้วก็วิธีของแล้ว
จ้ะ
ทำมดกันได้ก็น้ำไม่พอ
อ๋อ
น้ำมียุคสามซะ
อันนี้ยาของเราไม่เหม็นเพราะว่ามัน
อืม
อย่างดีเลยเพราะไม่ให้แบบ เกษตรกรชาวนาต้อง
เออ
ลดละสารเคมีอะลุงอันนี้เขาทำมาโดยตรงเลย อืม
เดี๋ยวไปไม่ได้ถึงไร่ละเกียนไร่ละ90ข้าวมันแย่หน่อยด้วย
นี่นะ
ครับ
ของหนูก็เหมือนกันที่หนูทำอยู่อะก็ไม่ได้ถึงหรอก
คิดแล้ว
แต่อีที่มันเกือบจะได้ถึงน้ำท่วมไปจะหมดแล้วลุง
หมดท่าเลยเนาะ
<laughs> มัดป่าเลยอย่างดี
เยอะบัดดำอ่ะ
10 กว่าไร่อะไปก็น้ำหมดแล้วหนูอะ
เสียหายกันหลาย
จ้ะ
ตามนี้มันสูงมัน
อ๋อ
ชอบมาสามข้างมันใหญ่ชอบมันเสียมกันแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
นี่นะครับก็กำลังย่ำครับ
นี่ไม่ได้เผาตอซางนะครับ
ที่เขา
ครับลุงก้อนแกปั่นเลยครับ ปั่นแล้วก็หมักน้ำแล้วก็ย่ำ แล้วลุงก้อนก็จะฉีดเทนเดอร์นะครับ ฉีดด้วยเทนเดอร์ย่อยสลายฟางนะครับ
อืม ข้าวดีข้าวเด้ง แต่ของลุงนาลุงก้อนไม่มีข้าวดีข้าวเด้งแต่นาลุงก้อนมี เป็นดอกเอ้ยต้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยอืม อ๋อเป็นต้นหญ้าพวกหญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าดอกอะไรเงี้ยไงนาลุงก้อนอ่ะ
ได้ได้ได้
อ๋อ